ในความรู้สึกว่าเราก็ดูยากอยู่นะ
ตัวนี้มาเพื่อชิม
ครับ แต่ตรงนี้มันขึ้นฝาผมก็เลยจะเอาตัวนี้ออก
ไปทางใดก็ไปชิมของเขาเบิด
เราต้องชิม
เดี๋ยวนะขอน้ำหวานนิดนึง
ไม่ต้องกินหมากฝรั่งนะกินชั้นเนี่ย
เหนียว
เปรี้ยว
เคี้ยว
มันติดฟัน
พี่กินแล้วติดหนึบเลย
อืม
อยากลองไหมว่าแต่มันไม่มีรสชาติหรอกนะ
อืมไม่มีรสชาติเลย แบบลองชิมเฉย
แต่มันได้กลิ่นยางไม้ไง
ขอตัวนี้
ใช่พี่เหมือนกินไม้
พี่ต้องเอาใบนี้ออกไหม
อืม
ไหนไม่เป็นไร
ไปเป็นไร
เอาไม่เอาออกเหรอคะ
อันไหนครับ
ไอ้พลาสติกอะ
ไม่เป็นไรครับ ก็คือให้มันเก็บชันใช้ก่อน
ให้มันเก็บออกค่อยเอาออกเหรอ
ครับ
แล้วจะเกะกะพื้นที่ไหม
ไหน
นี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หมด เดี๋ยวค่อยเอาออก
แป๊บเดียว
มันจะไม่เอาออกยากเหรอพี่
ครับ ไม่ครับไม่ผมก็ทำแบบนี้อยู่เหมือนกัน กำลังดูอยู่ว่านางพญาอยู่ตรงนี้ไหม
เออก็หลุดมือออกมานะ
มันสลัดชีพนะ
นี่ไงนี่ไงใช่ไหมเอ้าไม่ใช่นี่นี่นี่เมื่อกี้พี่พลิกใหม่นี่ใช่ไหม
ต้องมืออาชีพนะ
นางกำลังไต่ไต่ไต่อยู่นี่
ไหน
ไหนออกมาสิออกมาโชว์ตัวหน่อย
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ จะอยู่กลุ่มนี้ น่าจะอยู่กลุ่มนี้
ไอ้รังนี่ไหมครับที่ใหญ่กว่าเพื่อนไหม
ใช่นี่คือไข่
นี่ครับนี่ไข่
เออไข่มัน
นางพญาแต่ตอนนี้จะมองหานางพญา
แต่ผมจะเอาตัวนี้แต่ผมจะเอาไข่นี้
เจ้านี้มาใส่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่นะ เกสรไม่ค่อยเยอะ
โอ๊ยโอ๊ยไข่ออก
เกสรไม่เยอะแต่ว่าน้ำผึ้งเยอะ นี่แหละตอนเก็บน้ำผึ้งน่ะนี่ไง
นี่เดินหา
ไหนคัตเตอร์ไหน
มันก็นี่ไงคะ
อ๋อ
คัตเตอร์มันจะได้
เดี๋ยวเป็นเหมือนหมอนะลืม
ลืมมีดไว้
มีดผ่าตัดเดี๋ยวท้อง
เลย
ลืมมีดให้ลืมพับก๊อตที่ใช้แล้วมีสิคะ
อืม
เนาะ
อันนี้
โอ้ตาย
แต่เราจะไม่ คือเขาเอาน้ำหวานแหละแต่เราถ้าเอาน้ำหวานมามันจะเยอะ มันจะหมดขึ้น
อืมมันจะกลัวมดเนาะ
ครับ
ใช่
ก็พอละแค่นี้นะครับ
อ๋อแค่นี้เราก็จบแล้ว
ครับถ้าประชากรแน่นพรุ่งนี้เช้ามันก็หาเขาเยอะแล้ว
นี่คือกล่อง
หอมไหม นี่ไปเจอที่สวนนึกว่ามันเป็นผึ้ง
ติด
พอมาดูคลิปกับคุณกิติเขาบอกว่าเอามาเลี้ยงไม่ได้
ถ้าให้ดีก็คือสลับ ไข่นางพญากล่องนี้ให้กล่องอื่นก็ได้แต่พอดี ที่เอามาเนี่ยอยากให้เป็นสายพันธุ์ของจันทร์ก็คือพันธุ์แท้จันทร์ก็เลยใส่ไปเนี่ยให้ผสม
เราอยากดู
ใส่ตรงนี้
ตัวเอง
ค่ะ
ก่อน
ครับให้ผสมตัวเองให้เป็นพันธุ์จันทร์สัก4 กล่องไป
เราอยากดูเขาก่อน
ไปดูในคลิป แล้วพี่เขาก็จะเอาไม้อุด
อืม
เราไม่จำเป็นต้องใช้ฝาขวดน้ำเนาะ
ไม่จำเป็นครับ